วัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ เอาละครับ พันธมิตร2กปปส2เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ ในนามศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันครับ ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน แล้วก็ร่วมมือกับ กระทิงแดงไทยพิทักษ์ แล้วก็กลุ่มนักรบเลือดสีน้ำเงินนะครับโอ้โหชื่อกลุ่มน่ากลัวมากเลย จะไปรบกับใครเนี่ย <laughs> นะครับกลุ่มกระทิงแดงก็สมัยก่อน ตอนผมเรียนช่างอยู่เรียนอาชีวะผมก็อยู่ในกลุ่มกระทิงแดงเนี่ยครับ โดนเขาหลอกใช้ <laughs> ไม่รู้มันคนละกลุ่มมั้ง ก็ไปยื่นหนังสือ ที่สถานทูตสหรัฐนะครับ ว่า อย่ามาแทรกแซง ไทย อย่ามาสนับสนุนพรรค ก้าวไกลเพื่อจะล้มสถาบันกษัตริย์ครับ ผม ไอ้พวกนี้แม่งดูสนธิลิ้มทองกุลมาก ไอ้พวกนี้แม่งดูท็อปนิวมากนะ โดยเฉพาะ แต่ไอ้ส่วนไอ้หัวหน้ากลุ่มเนี่ยนะคงไม่ได้ดูหรอก แต่เขาก็มี คือต้องมีกิจกรรมไง เหมือนกับ3+1 4จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ถ้าเราเป็นโจรจีนหรือเราเป็นโจรใต้ ถ้าเราไม่มีกิจกรรม ไม่มีวางระเบิดที่นู่นไม่มีวางระเบิดที่นี่ บางครั้งนะก็วางระเบิดแบบ ไม่ให้มีคนตายนะ คือวางระเบิดที่เช็คดูแล้วไม่มีคน ก็ระเบิดเพื่อจะได้สร้างผลงานเนี่ย ก็ได้รับเงินสนับสนุนเงิน จากนายทุนต่างๆ เพื่อมาเคลื่อนไหวมันก็ต้องมีกิจกรรม ใช่ไหม อันนี้ผมไม่ได้ไปเทียบกับพวกโจรจีนโจรใต้นะไม่ได้พูดแต่พูดถึงทำกิจกรรมอ้าวพอพูดถึงในประเทศก็ได้ พูดถึงสมาคมชมรมองค์กรต่างๆก็ต้องมีกิจกรรม สโมสรโรตารี่เขาจะมีกิจกรรม นะเป็นสโมสรซึ่ง ช่วยเหลือนู่นนี่นั่น เรื่องน้ำสะอาดเรื่องอะไรก็มีกิจกรรม นะ หรือกลุ่มจิตอาสาเขาก็จะไปทำ ถึงวันสำคัญสำคัญ ก็ไปกวาดถนนไปตัดต้นไม้ ไปเก็บขยะไปอะไรต่างๆก็มีกิจกรรม ก็กลุ่มต่างๆก็มีกิจกรรม ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันก็เช่นกันผมก็ไม่เข้าใจว่าไปสมัครที่ไหน นะครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่จงรักภักดีต่อสถาบันแต่ผมก็ไม่ต้องไปสมัครที่ไหนแล้วผมก็ไม่ต้องไปบอกใคร ไม่ต้องไปพูดให้ใครฟัง ใช่ไหมเราแค่เป็นคนดี ไอ้คนดีไม่ต้องเป็นก็ได้เอาเราแค่เป็นคนธรรมดาเนี่ยไม่เบียดเบียนใครไม่คดโกงใคร ไม่ทำร้ายใครไม่เอาเปรียบใคร ก็นั่นก็ถือว่าเป็นการ จงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์แล้ว นั่น นะ มันมีการปราศัยด้วยนะมีการปราศัยด้วย ก็มีคุณกัญญาณีจูปางนะคนนี้ดัง ดังไวมากนะตอนนี้ฮอตสุดๆเลย นะก็คือป้าอยุธยาเนี่ย แต่คนอยุธยาเขาไม่เห็นด้วยกับป้าอยุธยานะเขาก็บอกเขาก็เป็นป้าอยุธยาเหมือนกันกลุ่มนู้นก็บอกกูก็อยู่อยุธยากูก็เป็นป้าอยุธยาเหมือนกัน แต่นี่เป็นฉายาเขาจะได้จำง่ายๆแต่ไม่ใช่ว่าคนอยุธยาทั้งอยุธยา จะเป็นพวกเดียวกับป้าอยุธยานะไม่ใช่นะเขาบอกก็ไม่ใช่ ก็มาขึ้นปราศัยว่าวันนี้ต้องการมายืนยันเจตนารมณ์ไม่ให้สหรัฐเข้ามาแทรกแซงกิจกรรมภายในของประเทศไทยอย่าแตะต้องสถาบัน พวกตนพร้อมลงถนนเพื่อคัดค้าน การแตะต้อง มาตรา 112 อย่าอ้างเสียงส่วนมากที่เลือกมา 14 ล้านเสียง หากแตะม.112 พวกตนพร้อมออกมาทั่วประเทศ ไอ้นี่มันเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลมันไม่เกี่ยวกับอเมริกานะไม่เกี่ยวกับไอ้กันไม่คงงงอะไรวะ มึงกูไม่เกี่ยวอะไรกับพวกมึงวะเนี่ยเขาคงงงอะนะ แล้วจะลงถนน เฮ้ยป้าอยุธยา คือมึงไม่รู้หรือว่า ประเทศชาติแม่งบอบช้ำมาขนาดไหนอะ ฮะ ที่พวกมึงเคยทำกันนะที่กปปส.เคยทำกันนะ ปิดสนามบินนะปิดนู่นปิดนี่ มันบอบช้ำขนาดไหนจน รัฐทนพลเอกประยุทธ์มารัฐประหารนะแล้วมันเกิดอะไรขึ้น นะ แล้วมันมีอะไรดีขึ้นไหมถ้ามันมีดีขึ้นคนเขาทำไมไม่เลือกพลเอกประยุทธ์ถล่มทลายอ่ะวะ ถ้าบริหารประเทศดีอ่ะ นะแล้วพออย่างนี้มึงจะมาลงถนนลงถนนลงถนนลงหาส้นตีนส้นมืออะไรของมึงวะป้าอยุธยา จะลงทำไมวะ มึงลงถนนนะบ้าคนเขาก็เดือดร้อนคนขายของก็เดือดร้อนรถเขาก็ติดนู่นติดนี่ เฮ้ยมึงอยู่เฉยๆฮะเชื่อกูฮะ นะ สนธิยาสวัสดี ม็อบนี้เอาคนอย่างนี้เข้าไปร่วมด้วยก็โอเคนะก็เจริญนะเนาะก็ดีแล้ว บอกว่าตนไม่ได้มาฐานะแกนนำแต่มาฐานะนักวิชาการนักวิชาการที่ไหนวะ มึงมีงานวิจัยไหมมีผลงานไหม มีผลงานวิจัยมีอะไรไหมเป็นครูบาอาจารย์สอนหนังสือไหมคำว่านักวิชาการเนี่ย เห็นพูดกันจังเลยนักวิชาการอิสระอิสระพูดกันจังเลย กูนี่มีตำแหน่งเป็นนักวิชาการ ตำแหน่งทางราชการกูเลยกูยังไม่เคยบอกกูเป็นนักวิชาการเลยเพราะกูไม่ได้ทำวิจัยไม่ได้มีผลงานไม่ได้อะไร กล่าวถึงประเด็นสหรัฐไม่ขายเครื่องบินขับไล่รุ่น F-35 ให้ไทยก็ไม่เป็นไรเอ้า ไม่ขายก็แสดงว่าเขาไม่ได้สนับสนุนไทยหรือเปล่าวะไม่ได้สนับสนุนรัฐบาลยุคนี้เปล่าวะอ่ะนี่มันย้อนแย้งนะสนธิยา ฮะแต่เมื่อไรก็ตามที่มีการยกเลิกทหารประเทศไทยจะใช้เรือหางยาวไปรบ มึงนี่ตลกเปล่าวะ มึงมั่วหรือเปล่าวะไอ้สนธิยาน เอาหนังกระติกไปยิงโอ้โหไอ้นี่แม่งตลกอ๋อ ชิบหายคุณหม่ำจกมกคุณเท่งเถิดเทิง คุณ โหนงอะไรวะ โหนงชาชาชา รีบเรียนเชิญสนธิยาไปร่วมแก๊งไปบอกคุณปัญญานิรันดร์กูลบอกว่า ให้ไปร่วม อยู่ในกลุ่ม ทำรายการด้วยแล้วกัน คิดได้นะ ใช้เรือหางยาวไปรบเอาหนังกระติกไปอ๋อมันเป็นการอุปมาอุปไมยโอเคอ่ะก็ไม่ว่ากันแล้วมันเกี่ยวอะไรวะยกเลิกทหารเกี่ยวอะไรกับไอ้กันวะ เกี่ยวอะไรกับไอ้ยังกี้วะ อันนี้เอามาดูอานนท์กลิ่นแก้วอันนี้เป็นประธาน นะเขายื่นหนังสือ แล้วก็ให้เอกสารคำชี้แจงแก่สื่อมวลชน ระบุว่าสหรัฐ ก็เนี่ยก็แย้งเนี่ยก็ไม่ให้ เขาไม่พอใจ อะไรวะที่ยื่นต่อสหรัฐอ่ะ ไม่พอใจที่ ไอ้ซูซานไว้ เสนอมตินู่นนี่นั่นน่ะไม่อยากจะพูดผมไม่รู้มันเป็น fake news หรือเปล่านะ ก็ไม่อยากพูดถึงแล้วกัน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับไอ้กันวะนี่ยังหาไม่เจอ ไปยื่นหนังสือเรื่องอะไรวะ อ๋อก็ยื่นหนังสือให้รัฐบาลสหรัฐยุติการแทรกแซงการเมืองไทย ก็เท่านั้นอ่ะโอเค ก็ไปยื่นเท่านั้นก็มีการปราศัยกันอะไรกันแล้วก็ขู่จะลงถนนกันขู่นู่นขู่นี่กัน คุณก็ไปกราบเรียนคุณสุนเทพลิ้มทองกุลมาเป็นหัวหน้าคุณ จะดีไหมอานนท์คุณยังไม่ดังพอหรอก คนที่จะทำม็อบดังๆได้ต้องระดับคุณสนธิลิ้มทองกุล ระดับกำนันสุเทพ นะอานนท์ ยังไม่ได้หรอกยังไม่โดนหรอก แล้วคุณต้องมีเงินนะต้องมีเงินเยอะเยอะมากๆเลยต้องมีคนสนับสนุนคุณเยอะมากๆเลย ถ้าคุณมาทำอย่างนี้มันก็คุณก็จะแบบกองแก๊งอ่ะ ขนาดคุณจตุพรพรหมพันธ์ที่จะมาสร้างกลุ่มอะไรของเขาอะกับไอ้ ทนายนกเขาอะยังไม่ติดเลยปลุกไม่ติด มันไม่ได้ จริงๆหรือไม่คุณก็ไปเชิญหมอวรงค์เดชกิจวิกรมมาเป็นประธานกลุ่มยังพอได้ไหม แต่ก็ไม่มีคนเห็นด้วยอ่ะมีคนทั้งประเทศ มีสิทธิ์เลือกตั้ง45 ล้าน 40-50 ล้านคนก็เลือกหมอวรงค์แบบประมาณแสนคนเท่านั้นมันไม่ได้มันไม่ติดหรอกนะ อ้าว คราวนี้ก็ไอ้ทูตเนี่ยไอ้ทูตไอ้โกเด้นเนี่ยโกเดสอะไรเนี่ยที่สนธิมันบอกอะ ว่ามันมาไทยเพื่อจะมา ไม่ใช่มันบอกดิที่ท่านบอกอะมันมาไทยเพื่อที่จะมาแทรกแซง นะเขาก็คงออกมาแถลงแบบข่าวแบบงงๆของเขาอะนะ ว่า สหรัฐอเมริกาเคารพ สถาบันพระมหากษัตริย์ของไทย รวมทั้งการที่ประชาชนไทยยกย่องเทิดทูนพระบรมวงศานุวงศ์อย่างสูง คือเคารพสถาบันกษัตริย์และเคารพประชาชน คนไทยด้วยนี่นะเขาเคารพ แล้วเขาก็บอกว่าสหรัฐไม่ได้หวังให้ผลการเลือกตั้งเป็นแบบใดแบบหนึ่ง ไม่ใช่แบบใดแบบหนึ่งแบบใด และไม่ได้สนับสนุนพรรคหรือผู้สมัคร ใด ก็คือเขาไม่ได้สนับสนุน พรรคก้าวไกลเพราะจริงๆแล้ว ถ้าสหรัฐมันฉลาดจริงนะ มันก็เหมือนพวกเราหรอกมันไม่คิดหรอกว่าพรรคก้าวไกลจะได้ อันดับหนึ่ง แม้แต่คนในพรรคก้าวไกลแม้แต่คุณพิธา หรือคุณธนาธรหรือคุณอาจารย์ปิยบุตรก็ยังไม่ได้คาดหวังว่าจะได้อันดับหนึ่งเลย มันไม่มีใครคาดหวังหรอก สหรัฐมึงจะมาเก่งได้ไงและการสนับสนุนพรรคการเมือง ถ้าเป็นในแบบสมัยก่อนสหรัฐอาจจะเอาเงินมาทุ่มให้หมื่นล้าน เพื่อไปซื้อเสียงแต่อันนี้เขาได้มาโดยไม่ได้ซื้อเสียงเลย ไอ้นี่มันก็ย้อนแย้งแล้วนะที่หาว่าสหรัฐไปสนับสนุนพรรคก้าวไกล แล้วเขาก็บอกต่อไปว่า เราตั้ง ตารอที่จะทำงานร่วมกับรัฐบาลที่มาจาก กระบวนการประชาธิปไตยของไทย ประชาชนชาวไทยเท่านั้นควรเป็นผู้เลือกว่าใครจะเป็นผู้บริหารประเทศ นี่แม่งเหมือนพ่อสอนลูกเลยเหมือนเด็กเหมือนผู้ใหญ่สอนเด็กเลยไอ้เหี้ยอายชิบหายเลย เฮ้ยไอ้กันเว้ยไอ้โกเดสเว้ยกูไม่เกี่ยวนะเว้ยกูไม่ได้เกี่ยวกับกลุ่มนี้นะเว้ยมึงไม่ต้องมาสอนกูนะเว้ยมึงไม่ต้องมาบอกนะเว้ยประชาชนเท่านั้นควรเป็นผู้เลือกใครเป็นผู้บริหารประเทศไม่ต้องนะเว้ยกูรู้นะเว้ยมึงสอนไอ้พวกนี้ไปสอนไอ้พวกอานนท์ไปสอนไอ้พวกป้าอยุธยาสอนไอ้พวกสนธิยานไป นะกูไม่เกี่ยวด้วยกูรู้ ไอ้ตัวไหน ประเทศไหนก็ไม่มีสิทธิ์ จริงๆแต่ผมอยากจะบอกอานนท์ ด้วยนะ อานนท์กลิ่นแก้วนะไม่ใช่อานนท์อัมพาจะสับสนบอกอานนท์ด้วยนะ ในเมื่อคุณไปยื่นหนังสือถึงสหรัฐ สถานทูตสหรัฐอเมริกาแล้วคุณควรจะไปยื่นหนังสือถึงสถานทูตจีนด้วย ไปบอกจีนด้วยว่าอย่ามาแทรกแซง ประเทศไทยไปบอกจีนด้วยว่าสกัดกั้นไอ้ทุนจีนสีเทาทั้งหลายทั้งแหล่ ที่แม่งหนีจากจีนมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วมาทำบ่อนการพนันบ่อนคาสิโน แล้วมันมาทำธุรกิจสีเทา มันมาทำเว็บไซต์การพนันออนไลน์อะไรไปบอกสถานทูตจีนด้วยให้จีน มึงหยุด ที่เข้ามาแทรกแซงประเทศไทยด้วยเอาอย่างนี้เลย ถ้าเกิดทำอย่างนี้นะผมในใจผมนึกนะ ผมว่า มึงไปดิสเครดิตไอ้กันเว้ยมึงจะสนับสนุนจีนหรือเปล่าวะ ผมก็มีสิทธิ์นึกนะว่าเฮ้ยอานนท์ คุณไปรับงาน จีนมาหรือเปล่าวะ เพราะจีนกับไอ้กันเนี่ยมันคู่กันอยู่อะ ไอ้ที่ไอ้กันแม่งไม่ขายเครื่องบินให้ก็เพราะว่าไอ้กันแม่ง มันไม่พอใจอ่ะ เข้าใจไหม ที่จีนมา ที่ไทยสนับสนุนจีนเนี่ยไอ้นี่มันน่ากลัวไอ้ F-35 เนี่ยมันน่ากลัว ใช่ไหมไอ้กันแม่งกลัวไอ้กันมันไม่ไว้ใจไทย <laughs> โอ้ ชิบหาย กูก็รอวันที่ประเทศมีประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม โดยพรรคการเมืองที่เป็นอันดับหนึ่งไม่ได้ซื้อเสียงเลย แล้วมึงก็ยังไม่พอใจกันมึงต้องการให้พรรคการเมือง ที่บริหารประเทศชาติซื้อเสียงเหรอ ฮะ ชอบไอ้คนที่ซื้อเสียงไอ้ที่โคมงมมาซื้อเสียงซื้อเสียงเยอะแยะมากมายมึงชอบอย่างนั้นเหรอ ในเมื่อ นักการเมืองที่ไม่ได้ซื้อเสียง แล้วได้มาเป็นรัฐบาล ได้มีคนเลือก ต่อไปมันก็จะมีก้าวไกล2ก้าวไกล3ก้าวไกล4เขาก็จะมาเล่นกันด้วยนโยบายเขาไม่ได้เกี่ยวกับเล่นเรื่องสถาบันเขาไม่ได้เกี่ยวกับเล่นเรื่อง ไม่เกณฑ์ทหารไม่อะไรอันนั้นมันไม่เกี่ยวกัน ใช่ไหมแต่ก็จะมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มาไอ้พรรคที่ซื้อเสียงมันก็ชิบหายวายป่วงไปจน พวกมันก็ไม่อยากจะซื้อเสียงเหมือนกันเอาจริง ใครอยากจะซื้อเสียงวะ ซื้อไปแล้วเนี่ยอย่างพิษโลกอ่ะ เขตหนึ่งอ่ะคนเนื้อหมดไป30-40 ล้านแล้วแม่งไม่ได้เป็นสส มันอยากซื้อไหมล่ะมันก็ไม่อยากซื้อหรอก นะ ตั้งสติกันดีๆนะก็เห็นแก่ชาติแก่แผ่นดินเลยอย่าเห็นแก่ตัวเองเลย อย่าเรียกแสงอย่าอะไรเลยเชื่อดิ เอาให้มันถูกต้องเอามาแล้วอย่ามาขู่อะไรลงถนนจะมีคนเดินตามมึงสักกี่คนวะ กูจะบอกให้ไอ้ป้าอยุธยา จะลงถนนจะมีคนเดินตามมึงสักกี่คนวะ จะบอกให้ อ่ะนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับ ผมไม่ได้นำเสนอในแง่มุมของผมนะขออภัยพวกสลิ่มด้วยแล้วกัน ขออภัยแฟนคลับสนธิลิ้มทองกุลขออภัยแฟนคลับกำนันสุเทพด้วยแล้วกัน ที่พูดจาไม่ค่อยเข้าหูขออภัยคุณอานนท์ แฟนคลับอานนท์ อานนท์อะไรอ่ะจำไม่ได้ละ ชื่อเดียวกันไง นะ <laughs> อานนท์อะไรวะ อานนท์กิ่นแก้ว นะขออภัยแฟนคลับป้ายุทธยาขออภัยแฟนคลับ สนธิยาสวัสดีด้วยนะที่ผมพูดไม่ถูกหู ก็ขออภัยนะแต่ไม่ขอโทษหรอกก็อยากจะพูดอย่างเงี้ย นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับก็มาซื้อ กระถางผมหน่อย นะครับอันนี้เป็นถ้วยกาแฟนะเป็นงานศิลปะ คือไม่ต้องใส่ต้นไม้หรอกแค่เอาไปตั้งโชว์ แม่งก็โคตรสวยแล้วใบละ190 บาทครับ3ใบ490 บาทค่าส่งฟรีหรือจะสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลหรือสนับสนุนผมนะครับตอนนี้ผมร้อนเงินต้องการเงินที่จะไปสู้คดีของคุณอัจฉริยะครับศาลจังหวัดสมุทรปราการนะครับวันที่9 มิถุนายนนะครับต้องไปศาล ที่นั่นและต้องประกันตัวออกมาด้วย แล้วเดือนหน้า เดือน มิถุนาพฤษภาก็จะไปศาลอาญาธนของคดีของคุณ นักร้องคุณวศิน นะครับก็เลยต้องการเงินเป็นค่าใช้จ่าย นะครับก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ เลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบ add ไลน์มาคุยกับผมก็ได้ครับเดี๋ยว ID ไลน์ก็ขึ้นหลังจากพูดจบ หรือ inbox เข้ามาคุยกับผมก็ได้ครับ ใน Facebook ดร.กิจพลเด่นสายภาษาไทย แล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมจนจบ ขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน